สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Music นะครับ Music Sound นะครับ ตัวเป็น Power นะครับ บี เอช นะครับ บี เอช รุ่น บี เอช นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ สภาพยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับ ขนาดความสูงของแท่น สอง ยู นะครับ ไฟก็จะเป็นไฟ Protect ไฟคลิป ไฟสวิงนะครับ ไฟ Power On นะครับ ก็สวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบอย่างดีนะครับ อย่างดีนะนะครับ ตัวด้านหน้ามีฟิลเตอร์นะครับ ด้านหน้ามีฟิลเตอร์นะครับ สนิมก็มีตรงหูจับหน้าด้านขวานะครับ สามารถถอดไปพ่นสีได้นะครับ อ่า นะครับ ด้านขวาจะมีสนิมอยู่นะครับ เป็นหูจับสามารถถอดได้ครับ ตัวนี้มีน็อตสองตัวนะครับ ก็สามารถถอดได้เลยนะครับ ฝาเครื่องก็สวยๆนะครับ สภาพเครื่องยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ Music นะครับ บี เอช หนึ่งพันแปดร้อย เอาไปขับ สิบแปด ข้างละสองได้นะครับ ผมก็ test นะครับ วันนี้ไม่ได้ test เสียงให้ชมกันนะครับ แต่จะเอาคลิปตัวที่ผม test ตู้ อ่า อ่า อะไรล่ะ เจบินนะนะครับ เพราะผมใช้ test ขับ สิบแปด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์หล่อข้างละสองนะครับ อีกข้างหนึ่งขับ สิบสอง นิ้วรวมแหลมด้วยเป็น สี่ ดอก ห้า ดอก หก ดอกพอดีนะครับนะอีกข้างหนึ่งก็เสียงออกดีนะครับ มา มาดูข้างในกันครับผม ข้างในเป็นหม้อแปลงของ Music ครับ ไม่ต้องห่วงว่าหม้อแปลง Music นี่สวยงามแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ หม้อแปลง Music นะครับผมนะ อ่า นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีพัดลมด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัว Music เขาจะใส่ใจคุณภาพนะครับ โดยการติดพัดลมด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีตัวตัวครอบพัดลมนะครับ เพื่อจะให้ลมนะครับ จากรู heat sink นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีรู heat sink ด้านล่างลอดออกไปลอดออกไป แล้วก็ ตัวพัดลมด้านหลังก็จะดูดความร้อนออกไปนะครับ เขาใส่ใจรายละเอียดมากครับสำหรับ Music นะ ใครที่ใช้ Music อยู่ไม่ต้องห่วงนะงาน Music นี่เขาดีมากนะครับนะนะครับ แล้วก็ดูดออกไปนะครับ capa นะครับ capa ก็จะมีนะครับ ข้างละสองลูกนะครับ อ่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อดังเลยนะครับอ่าร้อยโวลต์หมื่นไมโครนะครับร้อยโวลต์หมื่นไมโครนะครับ นะ ร้อยโวลต์หมื่นไมโครนะครับ อ่านะครับก็ ตัวเป็นแยกนะครับ แยกอิสระเลยนะครับ ตัวสำหรับตัว capa นะครับ อ่า ที อาร์ ก็ข้างละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ อ่าข้างละเจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าข้างละข้างละแปดคู่นะครับ แต่อีกสองคู่นะเป็นไดนะครับ เป็นไดนะครับ อีกสองคู่เป็นไดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ อีกสองคู่เป็นไดนะครับนะเป็นไดนะครับ บอร์ดอยู่ตรงไหนเอ่ย บอร์ดอยู่ตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับนี่บอร์ด <laughs> นะครับ บอร์ดตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวปรับ bias ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่าครับบอร์ดไดอยู่ข้าง ข้างบนนะครับนะเล็กๆอย่างนี้แหละครับผมเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เป็นกล่องอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องทรานซิสเตอร์เหมือนกล่องดำพวกตระกูล Vortex นะครับเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากล่องดำนะครับ แต่อันนี้เป็นกล่องฟ้านะครับ ข้างในก็จะบรรจุทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆนะครับ เป็นวงจรรับของ Music นะครับ แล้วก็ มี พวกไดทรานซิสเตอร์ไดโอด R อะไรต่างๆ เป็นวงจรข้างในครับก็เรียกว่ากล่องดำ นะครับ กล่องดำนะครับ มีกล่องดำเห็นไหมครับ บอร์ดไดเล็กๆนะครับ บอร์ดไดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นี่ประมาณนี้ ขยับมาด้านหลังก็จะเป็น balance input นะครับ ด้านหลังเป็น balance input นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แท่นนี้ราคาอยู่ที่นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งทั่วไทย นะครับผมนะ ปลายทางบวกเพิ่มนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มสองร้อยนะครับโอนดีกว่านะครับ เอาแบบโอนเงินดีกว่านะครับ โอนเงินคุ้มกว่านะครับ ดูด้านหลังเครื่องครับ ด้านหลังเครื่องก็จะเป็นหูจับจับนะครับ เป็นเหล็กชุบนะครับ เหล็กชุบนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ไม่มีสนิมสวยๆนะครับ ภาพอ่านไม่ค่อยชัดนะครับ แสงนะครับค่ำแล้วนะครับ ตัว แจ็ค input ก็จะเป็น input output ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็มีแจ็ค phone นะครับ ฝั่งละสองตัวเห็นไหมครับ แจ็ค phone ฝั่งละสองตัวนะครับ อ่ามี field output ด้วยนะครับ มี field output ด้วยนะ ดีมากนะครับ field output นะครับ ข้างละตัวนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาแยกมาดีมาก มีขั้วดำแดงแบบเกรดดีนะครับ ขั้วดำแดงแบบเกรดดีนะครับ ให้นะครับ แล้วก็มีตัว speakon ให้ด้วยนะครับ speakon ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ speakon นะครับ อ่ามี speakon ให้ด้วยนะครับ อ่า speakon ก็ สวยงามเลยนะครับ สายไฟครับ สายไฟเป็นสายเดิมนะครับ สายเดิมนะครับ อ่า นี่แจ็คยังเดิมๆนะครับ สายเดิมนะครับนะ นะครับ ใครที่ต้องการนะครับ Music Sound นะครับ หายากเป็นของหายากนะครับ ก็ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ ถ้า add ไอ ดี Line ไอ ดี Line ได้นะครับ add ไอ ดี Line ดีที่สุดนะครับ ตัว สภาพสวยงามนะครับมีสนิมนี่ครับด้านขวามือนะครับ ถอดออกไปพ่นสีได้นะครับ ด้านหน้าสวยงามนะครับ ไม่มีสนิมนะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมคลิปที่ผม test ตู้นะครับ เจ บิน โดยแอมแท่นนี้นะครับ ข้างหนึ่งขับ สิบแปด นิ้วนะครับ สองดอกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์หล่อนะครับ ออกดีมาก แบบไม่ใช้ cross ยังออกดีนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ขับกลางนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ สองร้อย เอส นะครับ รวมแหลม เจ็ดห้าศูนย์ แล้วเป็น หก ดอกต่อข้างนะครับนี่นะครับ ก็ Music นะ ไม่ต้องพูดนะครับ volume สวยๆ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เอาไปทำความสะอาดออกใหม่ๆนะ เครื่องนี้นะ นะครับ เจ็ดพัน กับอีก เจ็ดร้อย บาทรวมส่งทั่วไทยนะครับนะ ใครสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้ครับผม ไปดูคลิปการทดลองกันนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ <laughs> ว่างนะครับ ก็จะมา test นะครับ Power Amp Music นะครับ อ่า อ่า บี เอช นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น ไบโพล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีวิวครั้งหนึ่งนะครับ อ่า วันนี้ผมมา test เสียงกลางของ Kentec นะครับ ก็ ใช้ mix ตัวนี้เลยนะครับ ก็ต่อเข้าขยายเลยออกมาจากโน้ตบุ๊กแล้วก็เข้า mix แล้วก็เข้า power เลยนะครับผมมาดูตู้นะครับ ตู้จะเป็น Kentec นะครับ ตู้ Kentec นะครับ แบรนด์ของ ทางภาคกลางนะครับก็จะมีฮัมฮัมหน่อยนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ฮัมแรงนะครับ ตัว นี่ครับแบรนด์ พี อาร์ เค นะครับ พี อาร์ เค นะครับพร้อมชุดแขวนนะครับ มีทั้งหมด สี่ ใบครับมีทั้งหมด สี่ ใบ ชุดแขวนก็มี สอง ชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสลักลูกปืนนะครับ สลักลูกปืนนะครับ หูจับไม้นะครับ ถ้าใครสนใจตู้เปล่าก็ สี่ ใบพร้อมชุดแขวน สอง ชุด เดี๋ยวผมจะรีวิวครั้งหนึ่งนะครับ ก็หมื่นหนึ่งนะครับ ตู้เปล่าพร้อมปากนะครับ ปากหล่อนะครับ ปากแหลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกในตู้ก็จะเป็นนะครับตัว อ่า อี สิบสอง นะครับ สองร้อย เอส นะครับ แล้วก็ แหลมนะครับ เป็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ไม่มี network นะครับนะตู้เสียงกลางผมไม่ใส่ network นะครับ เบสก็จะเป็นกิฟหนึ่งแปดหนึ่งร้อยนะครับสองดอกนะครับ ใช้ power แท่นเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ อ่า test นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม
Live from the top of the Empire State Building, mixing and scratching. You're jamming with D J Hog.
The best in quality, in the best in intensity. This is D J Bente Remix.
Live from the top of the Empire State Building, mixing and scratching. You're jamming with D J Hog.
The best in quality, in the best in intensity. This is D J Bente Remix.
The best in quality, in the best in intensity. This is D J Bentet on Remix.